นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าถึงความคืบหน้าโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทว่าตามที่มีกระแสข่าวนะคะว่ากระทรวงการคลังขยับจัดระเบียบสวัสดิการรัฐไล่เขี่ยทิ้งคนจนนั้นได้พูดคุยกับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังซึ่งยืนยันว่าไม่จริงโดยเร็วๆนี้ค่ะก็จะมีการประชุมคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะคะกับสวัสดิการและเศรษฐกิจฐานรากหารือถึงแนวทางในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หลังจากที่คณะรัฐมนตรีมีมติให้ทบทวนข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกสองปี ซึ่งกระทรวงการคลังค่ะจะเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ช่วงหลังปีใหม่ สำหรับการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกให้กับกลุ่มผู้พิการและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบโอนซ้ำนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาสามารถดำเนินการแล้วเสร็จ สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าคนยังคงค้างอีกประมาณ หกหมื่นห้าพัน คนส่วนมากก็ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ค่ะซึ่งจะมีการโอนซ้ำอีกนะคะในสองรอบก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนแล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ดังนั้นจึงอยากขอให้คนที่อยู่ในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ก็ขอให้ดำเนินการให้เรียบร้อยเพราะหากโอนครบสองรอบแล้วยังไม่ดำเนินการก็จะถือว่าท่านสละสิทธิ์ค่ะ